สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับ อี พี นี้ฮะจัดว่าเป็น อี พี พิเศษให้พี่น้องได้รับชมพระสมเด็จละกันครับนะฮะวันนี้มีพระสมเด็จมาหนึ่งองค์นะฮะเป็นรุ่นนะฮะของปีหกสามครับนะการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพแน่นอนครับเดี๋ยวเรารับชมนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรนี้ครับและก็มีสมเด็จยกฐานะนะที่เพิ่งออกล่าสุดนี่ครับผมบอกเลยว่า นะฮะวันนี้รายการติดๆอย่างนั้นเนี่ยฮะเป็นสัมมนาคุณยกลังนะฮะคนที่ยกลังได้ถึงมีนะพี่นะผมบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับพี่นะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะฮะเป็นพระสมเด็จรุ่นเสาห้าเนื้อผงรุ่นหนึ่งปีสองห้าหกสามนะฮะวันนี้ผมได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์นะครับได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์การันตีพระแท้นะฮะพี่ซื้อหากับผมสบายใจได้ถึงพระราคาจะเบาเนี่ยผมเปิดให้พี่น้องเบานี่คืออยากให้แบ่งปันนะครับนะกำไรถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ได้มาเยอะมากนะครับนี่ฮะ ไม่กล้าดึงเลยพี่นี่ครับนะผมขออนุญาตนี่ฮะ โอ้โหพี่ดูนะ รายการนี้ผมเคยเอามาเอามาลงตอนพระเก่านะพี่นะครับแต่พระเก่านี่ก็โหใช้กันเยอะนะพี่นะก็ระวัดต้องต้องดูกันพี่นะฮะ อี พี พระเก่าผมไม่ลงนานแล้วนะครับนะ นะ อี พี พระเก่าต้องดูกันพี่ว่านั่นนะฮะนี่ นี่ครับ รายการนี้พี่สวยคมกิฟนะฮะตอนที่ผมเป็น อี พี พระเก่านี่หน้าศึกนี่เปิดสี่ร้อยนะพี่ รายการนี้ฮะ ดูดิ พี่ดูนะฮะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับองค์นี้ได้มา อย่างสวยครับนะคนเก็บเก็บดีมากพี่คนเก็บเก็บดีมากนะครับรายการนี้เป็นรุ่นหนึ่งด้วยฮะ เนี่ยสมเด็จปู่มหาศิลานี่ครับรายการนี้นะฮะสร้างปีหกสามนะครับผมขอที่เจ็ดร้อยบาท นะฮะขอคนที่รับได้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะฮะการตีท้าแท้แน่นอนครับ นะฮะเจ็ดร้อยบาทพี่รุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับ ปีหกสามนะพี่นะปีหกสามนะปีลึกนะครับอันนี้ นะครับสี่ปีที่แล้วครับพี่ นะครับโอ้โหสุดจัดครับรายการนี้ นะสภาพ สุดจริง นะฮะสุดจริงพี่องค์ที่หนึ่งนะฮะ ต่อมาสมเด็จยกฐานะครับรายการนี้จะเป็นรายการสัมมนาคุณนะฮะ รายการนี้ฮะฝังพลอยแดงนะฮะฝังเพชรแดงฝังพลอยแดงผมดูบรรยากาศแป๊บนะฮะ ผมดูบรรยากาศแป๊บนะครับ นี่ฮะอ๋อฝังพลอยแดงนี่ครับเดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวพี่ๆมาดูกันครับ ฝังพลอยแดงแต่ก็แบ่งปันเบาๆนะครับ นี่ฮะความสวยเหมือนกันครับพี่ ความสวยเหมือนกันครับ <coughs> นี่ฮะ รายการนี้ฝังพลอยแดงพี่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเป็นหลวงปู่เขียนให้นะพี่นะเป็นหลวงปู่แม่ตาเขียนยันให้ นะครับนี่ฮะสวยๆกันเลยครับ นี่ฝังพลอยแดงนะฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ครับนะ องค์นี้นะสี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะสัมมนาคุณนะพี่นี่ฮะสี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาพี่รายการที่ฝังพลอยเหลืองเนี่ย นะครับยกฐานะนะวันนี้ผมเอามาแบ่งก็คือสามองค์หนึ่งพันบาทนะครับ นะฮะ เป็นสัมมนาคุณนะคนที่เช่ายกลังนั่นถึงจะได้นะครับ โอ้โหรายการนี้พี่ โอ้โห เลขโค้ดนัมเบอร์สี่หกครับ นะครับรายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์สี่หกนะพี่ เนี่ย โอ้โห สุดจัดนะฮะ นี่ฮะรายการนี้นะฮะพี่รายการที่สองครับนี่ เนี่ย ต่อมาดูรายการที่สามนะพี่ <coughs> รายการที่สามพี่นะเป็นลงยาอารมณ์เป็นพลอยชมพูนะฮะ รายการที่สามเป็นพลอยชมพูครับ เลขค้นเบอร์เจ็ดสามครับนะฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดสามพลอยชมพูครับนี่ฮะ นะฮะสวยๆนี่ครับรายการที่สามรายการที่สี่ที่โทษที รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าครับเป็นพลอยเขียว เหนียวซับครับ นะฮะรายการที่ห้าเป็นพลอยเขียวเหนียวซับครับ <coughs> นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่ห้านะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสองสี่นะฮะพลอยเขียวเหนียวซับครับ หนึ่งสองสี่ครับพี่นะฮะรายการนี้ นี่พลอยเขียวต่อมาเป็นองค์ที่ห้าครับไอองค์ที่หกนะฮะ เมื่อกี้องค์ที่ห้านะฮะองค์ที่หกนะฮะพลอยฟ้า พลอยฟ้ามรกตนะครับเนี่ย นี่พลอยฟ้ามรกตนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ องค์ที่หกนะครับพลอยฟ้ามรกตนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ด้วยโอ้โหพี่เลขต้นเนี่ย เลขต้นเลยครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เลยนะ ต่อมาครับรายการไปพี่รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่ครับรายการที่เจ็ด ลงยาฟ้าครับรายการนี้ลงยาฟ้าครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่ครับเนี่ยฮะ รายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดครับองค์สุดท้ายของฝังพลอยครับ เนี่ยรายการที่แปดเนี่ยนะเป็นลงยาอ่าเป็นฝังพลอยม่วงนะฮะสวยๆครับ ฝังพลอยม่วงมหาอำนาจนะครับ รายการที่แปดฝังพลอยม่วงมหาอำนาจครับ เลขคนโอ้โหเอาเลยนะ ทีเด็ดมาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โหตองหนึ่งครับ ตองหนึ่งครับขอที่หกร้อยบาทนะพี่ชาย จากสี่ร้อยเบอร์หกร้อยบาทนะครับ นะครับขอหกร้อยบาทครับพี่นะฮะ ลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับ นี่ฮะลงยาม่วงมหาอำนาจ นะครับนะ เดี๋ยวผมแกะอีกองค์นึงกันผมมีองค์นึงนะฮะรายการนี้ขอหกร้อยบาทนะครับนะขอแกะให้องค์นะครับ นะ องค์นี้นะองค์ที่เก้านะกันนะพี่ แต่ผมจะไม่เปิดนะมีองค์ มีองค์นึงก็เลยโอ้ยเลขตองเผื่อธรรมดาใครอยากได้ธรรมดาบ้าง ไม่ใช่ตองมาอีกนะพี่นะ <laughs> ถ้าตองอีกก็ต้องยอมนะครับ รายการนี้มาต่อพี่รายการที่เก้าครับนะมาเพิ่มให้ หมดแล้วนะพี่นะผมมีอย่างละองค์สององค์นะครับรายการนี้ไม่มีเลยครับนะ ต้องไปหาปิดมาให้ เลขคนเบอร์หกเก้าครับ เนี่ยสี่ร้อยนะครับนะสี่ร้อยนะพี่นะถ้าองค์นี้นะครับ นะครับองค์ที่เก้านะครับ ต่อมาไปดูองค์ที่สิบกันครับ องค์ที่สิบจะเป็นโลหะครับนะเป็นงานโลหะเซอร์ไพรส์นะพิเศษให้กับสัมมนาคุณยกลังครับนะฝังพลอยขาว เลขค้นเบอร์สี่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงปัดซาตินครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงปัดซาตินนะครับ นี่ฮะ เปิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาท นะครับรายการนี้ผมขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เลขโค้ดเบอร์สี่หกนะครับ เลขโค้ดเบอร์สี่หกด้านหลังหลวงปู่ได้เมตตาเขียนให้นะฮะอย่างที่ทุกคนทราบเลยฮะ รายการนี้นะพี่นะ นี่ฮะ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับองค์ต่อมาพี่องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนะ นี่ฮะ จะมีรอยอย่างนี้นิดนึงฮะ ได้เป็นรอยของผิวพระนี่ฮะเป็นรอยผิวพระนี่แหละครับแต่องค์นี้ผมผมให้พิเศษนะครับผมให้พิเศษที่หกร้อยบาทนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับ ขอที่หกร้อยบาทเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับนี่ฮะ นะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองครับเป็นเนื้อทองชนวนซาตินครับ ฝังเพชรนะฮะ เนื้อทองชนวนซาตินฝังเพชรครับนะตามรายการเลยเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสี่นะครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสี่ครับรายการที่สิบสองครับ นะยันที่ปู่เขียนสวยมากเลยนะพี่นะ นะหนึ่งแปดสี่ นี่ฮะที่ปู่เขียนเนี่ยสำเร็จทุกนี่คือลายมือหลวงปู่นะพี่นะ ลายมือหลวงปู่นะครับนี่สวยสวยนะคลาสสิกจัดนะครับนี่ นะครับเนื้อทองมหาชนวนนะครับนะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะพี่ชายครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับนะฮะรายการสุดท้ายรายการนี้เป็นรายการที่ สิบสามครับ รายการที่สิบสามนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองขาว นะฮะฝังเพชรนะฮะ เนื้อทองขาวฝังเพชรนะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าแปดเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ หนึ่งพัน บาทครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าแปดเนื้อ ทองขาว นะฮะเนื้อทองขาวซาตินฝังเพชรครับรายการที่สิบสามนะฮะ นะฮะสวยๆกันเลยครับนะ โอ้วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะสิบสามรายการหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากครับ